ครับ นี่พามาเก็บบักค้อเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ้านพี่น้องมีบักค้อกินบ่น้อ พุ้นน่ะ บ้านข้อยบักค้อดกดก พุ้นน่ะ มีผู้เก็บพร้อม พุ้นแงดง่าหนึ่ง
แบกเอาง่า
ให้กูแบกบ่ง่าน่ะ เต็มสอบแล้ว งัด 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 งัดได้บ่ <laughs> ยัดบ่ลงก่อน ง่านี่เอาถิ่มไว้นี่บ่ ไป พอแล้ว
มันก็จะได้
กินเพิ่นนี่สิบ่ขี้แตกบ่วะ กินเพิ่นนี่ก็สิบ่ต้องเดินยากเลย ไป เฮ้ย เฮ้ย ไปกัดกันใส่ป่าเขาละสู้นี่ มาแม่ มาแม่ เราเสียนั่นแล้ว ว่าไงบ้างเนี่ย เต็ม มึงแบกขึ้นบ่ละบอล
เบาๆ นึง
ครับ วันนี้ก็จะพามาเก็บหมากค้อนะครับ หมากค้อ อ๋อ ดกดกจะบอล เก็บหมดบ่ล่ะเนี่ย ก็ดกแต่ว่า โดดลงเลย อ๋อ พี่น้อง พี่น้อง ค้อไหม ดกขนาด